อืม
ยังอยู่กันที่นครราชสีมานะคะเหตุผลที่ตัวนี้ไปอยู่ตรงท่อน่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่เจอในข่าวพี่ต้นเมื่อกี้เลยค่ะ
งูชนหน้าตัวเอง นี่ตา ตัวมันเหมือนกระดาษเลยว่ะตามันยาวแล้วเนี่ยเฮ้ยเขาวิ่งไปเร็ว
ที่เดียวกันเลยคุณผู้ชมนครราชสีมานี่คือร่องระบายน้ำกลางเมืองเลยพี่ต้นที่เห็นว่าหนูมันเยอะงูเขาก็เลยตามมากินค่ะเห็นไหมน่ะที่ส่องไฟไปนั่นไง
อืม ไหนอะงู เหรอ
เลื้อยๆเลื้อยๆอยู่นั่นแต่ทีนี้งูเนี่ยพี่บอลถ้าเขาขึ้นมาจากท่อโผล่มาว้า
โอ้ในน้ำเลย อืม โอ้โฮ
ย
โอ๊ย อย่างกับอนาคอนดา
ถ้าโผล่มาบนถนนนะเขาจะได้กินหนูแต่
เออ
ตัวนี้น่าจะเรดาร์ลอสหน่อยโผล่ไปอีกทีลงน้ำเขาก็เลยไปไล่กินปลาค่ะโอ้ยน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยชาวบ้าน
ทำไม อ๋อ อยู่ในน้ำยิ่งน่ากลัว
ตกใจนะ
เออ
ดูสิโอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลยแล้วถามว่าใครจะลงไปจับละแบบนี้ใครจะกล้าล่ะคะชาวบ้านบอกว่าเดินเล่นอยู่ริมร่องน้ำได้ยินเสียงเหมือนปลากระโดดอ่ะก็เลยเอาไฟฉายส่องไปดูหลังจากนั้นก็เห็นเลยรู้เลยว่าทำไมปลามันถึงกระโดดหนีเพราะว่างูมันลงไปกินปลาสุดท้ายนี่อุปกรณ์ในการจับงูเอาบันไดคล้องมันขึ้นมาคุณดูตัวซะก่อน
โอ้โฮ อยู่ในน้ำ เออ คือมันมองไกลๆอะก็รู้ว่าใหญ่แหละ
ห้าเมตรอ่ะพี่บอลตัวเนี้ย
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ไง
อีกนิดนึงนี่น้ำหนักเท่าพี่กิงแล้วนะ
เออ
สามสิบกว่ากิโลนะคะตัวเนี้ย
โอ้โฮ
ก็เลยคิดว่าถ้ามันโผล่ขึ้นมาบนท่อได้ไอ้หนูที่พี่ต้นรายงานเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดไม่น่ารอดนะคะแต่มันดันไปลงน้ำไงคุณผู้ชมมันก็เลยไปไล่กินปลาแทนอ่าสุดท้ายก็เจ้าหน้าที่จับออกไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่จริงๆก็อยากจะให้เขาช่วยแบบกำจัดระบบนิเวศหน่อยนะ <laughs> หนูมันจะได้อยู่น้อยๆแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะคุณผู้ชมคนก็จะตกใจงูมากกว่าตกใจหนูนะคะเดี๋ยวขยับไปในอีกพื้นที่หนึ่งปราจีนบุรีค่ะเป็นสาวนั่งรถเก๋งอยู่ดีๆกรี๊ดสนั่นเลย
อืม อืม
ยัง ยังยังป๊า ป๊าจอดรถก่อน ไม่ไหวแล้ว นี่มันอยู่ตรงหน้าหนูนี่ ก็ใช่ไง โอ้ยป้าดูหน้ามันดิ ต่างคนต่างอยู่นะ
หัวเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงหัวอยู่นี่เนี่ยกับหนูเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะนี่
ไปนะไปนะต่างคนต่างต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ไม่
นั่งๆอยู่แล้วกรี๊ดตอนแรกนึกว่าเจอพี่แจ็คที่ไหนได้
โอ้โฮ
เจอน้องเขียวนี่เองอ่ะคุณผู้ชม
อืม
มันเลื้อยออกมาจากฝากระโปรงรถแล้วก็มา เกาะอยู่ที่กระจกด้านข้างนะคะ
ครับ
แล้วลักษณะเหมือนเขาต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างอ่ะเหมือนกับจะมาเคาะกระจกบอกนุชจอดหน่อยเราอยากลงอ่ะนุชหรือไม่ก็คงจะบอกว่านุชเปิดกระจกหน่อยขอเข้าไปด้วยคนได้ไหมตรงนี้มันลมแรงโอ้โหเจอแบบนี้เป็นใครก็กรี๊ดค่ะเจ้าของคลิปเธอชื่อว่าคุณสาวิตรีนะคะเธอบอกว่าขับรถมาพร้อมกับสามีแล้วก็ลูกจะไปทำธุระในตัวเมืองลำปางสักแป๊บหนึ่งเห็นโผล่ออกมาจากฝากระโปรงรถลูกสาวเนี่ยกรี๊ดก่อนเลยก่อนที่ตัวเธอเองจะกรี๊ดตามค่ะ
เออ <chuckles> เออ
พอดีเห็นงูเขียวเขาเลื้อยขึ้นมาจากฝั่งคนขับอะค่ะเลื้อยขึ้นมาแล้วก็ไต่ไต่ไต่ไปเรื่อย จนถึงเนี่ยค่ะบนหลังคาเขาก็อยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ
ตอนนั้นที่เราเห็นแรกตกใจไหม
ตกใจตกใจมาก
ร้องกรี๊ดเลยเหรอ
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกใช่ค่ะกรี๊ดกันทั้งคันนั่นแหละก็ค่อยๆเบารถเบารถแล้วเขาก็เลื้อยมาพันข้างนี้แล้วก็ขึ้นหลังคาไปฝั่งโน้นนะคะ
อ๋อ
โอ้โหเข้าใจเลือกคันซะด้วยคุณผู้ชมดูป้ายทะเบียนรถคันนี้หน่อยค่ะหนึ่งเจ็ดแปดเก้าพี่บอล
อืม
ก่อนที่เราจะได้เห็นตัวเลขนี้เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเจองูเหลือมอยู่ใต้รถก็ยังแปลกใจว่ามันมาได้ยังไงแล้ววันรุ่งขึ้นปรากฏว่าเอาไปซื้อสลากถูกจริงๆค่ะคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเป็นใต้รถเก๋งนิสสันนะคะที่เป็นข่าวไปหนึ่งเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เดี๋ยวจะเอาป้ายทะเบียนปาเจโร่คันขาวคันนี้แหละไปเสี่ยงโชคนี่ไอ้คันที่เคยถูกนี่อยู่ข้างๆส่วนคันนี้มางวดปัจจุบัน
อืม อืม
เฮ้ยเลขสวย
เก้าเก้าหกเก้าแต่
ครับ
อืม
งวดที่แล้วมันเพิ่งออกแปดเก้านะคะถ้ามันออกหกเก้าอีกเนี่ย
โอ้โฮ
มันจะช้ำใจมากเกินไปนะ
เออ
ออกเลขที่ดิฉันซื้อบ้าง
<chuckles>
<laughs> ออกเลขอื่นบ้าง
แหม ทุกคนเขาก็พูดเหมือนคุณน่ะ
โอ
เอ้ อ จะออกเหมือนกับทุกคนก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต้มบุญที่สะสมมาด้วย
ค่ะ